สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook สิบสอง นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัว โมเดล เอ หนึ่งห้าสามสี่ นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบหก อ่าอาการที่มานะครับก็เป็นอาการไม่เจอฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยขึ้นเป็นรูป question mark นะครับ เวลาเรา เปิดเครื่องแล้วเนี่ย มันจะไม่บูตเข้าตัว OS นะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องเนี่ยยังมองไม่เห็นตัว storage นะครับ หรือว่าตัว SSD นั่นเอง นะครับ อ่ะทีนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเมนบอร์ดนะครับ มี ระบบไฟเนี่ยมันยังมาไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูจุดที่ทำการซ่อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอร์ดอะไหล่นะครับของ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ด้วยนะ จุดที่ทำการซ่อมไปนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เป็น ไอ ซี ที่เอาไว้คุมเรื่องระบบตัว SSD หรือว่าระบบ storage นะครับ เป็นการจ่ายไฟให้กับตัว ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวชิป ไอ ซี ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหานะครับทำให้ ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันมองไม่เห็นข้อมูลนะครับ เลย เป็นการเปิดติดแล้วก็ ไม่ขึ้นข้อมูลอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเพื่อที่ให้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันสามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยฮาร์ดดิสก์ก็จะมี เนี่ยมันจะมีเม็ด NAND อยู่นะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยข้อมูลมันยังอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าตัวเปิดจ่ายไฟการทำงานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่คนละส่วนกัน ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยข้อมูลก็อาจจะสามารถดึงกลับมาได้อยู่นะครับ ในการที่ ไม่เจอฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ตัว ไอ ซี ไม่เสีย แต่ว่าเสียที่เม็ด NAND เนี่ยอันนั้นจะไม่สามารถดึง ข้อมูลหรือว่ากู้ข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นคนแยกแยกส่วนกันนะครับ พอเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเม็ดตะกั่วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะขึ้นมา จะมีเม็ดตะกั่วขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือตอนที่เรายก ไอ ซี นะครับ เราก็ต้องทำการ reball ตัว เม็ด ไอ ซี นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถวางกลับเข้าไปได้นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็ มองเห็น storage เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการ ลงตัว OS ไว้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการ reformat ลง OS ใหม่ด้วยนะครับ เป็นตัว Monterey นะครับ สิบจุดสิบสอง อ่า เวอร์ชัน สิบสองจุดหก นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็เสร็จงานไปได้ด้วยดีนะครับ สามารถ กลับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องนะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก สาขาด้วยกันนะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเปิดที่สาขาจันทบุรี อีกสาขาหนึ่งนะครับ เป็นสาขาใหม่นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดหน้าครับ สวัสดีครับ